การเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านประจักษ์ชัยกิจนะครับ ท่านนายอำเภอหนองสองห้องของเราได้ให้เกียรติกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายประจักษ์ชัยกิจนายอำเภอหนองสองห้อง ในนามของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าและประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้อง รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2566 ในวันนี้ ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ถือเป็นประเพณีพื้นบ้าน อีสานที่สืบทอดมาช้านาน โดยบุญกุ้มข้าวใหญ่หรือบุญคูณลาน เป็นประเพณีทำบุญ ที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะนำมานวดที่ลานนวดข้าว ก่อนนำข้าวไปเก็บในยุ้งฉางเรียกว่าบุญคูณลาน โดยเชิญญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญ เพื่อร่วมบูชาพระแม่โพธิ์ศพ นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ โยงสายสิญจน์ รอบกองข้าว ถวายอาหารบิณฑบาตเลี้ยงญาติมิตร พระสงฆ์อนุโมทนาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ตลอดจนประพรมลานข้าววัวควายเจ้าของนาเพื่อเป็นสิริมงคล อำเภอหนองสองห้องจึงได้กำหนด ให้มีการจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2516 ขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มกราคมของทุกปี ซึ่งในปีนี้เป็นครั้งที่ 8 โดยมีกิจกรรมหลักได้แก่การประดับตกแต่งกองคลุ้มข้าวพิธีสู่ขวัญข้าวการจัดแสดงนิทรรศการของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การประกวดขบวนแห่ปราสาทข้าวการประกวดพืชผลทางการเกษตรการประกวดอาหารพื้นถิ่นการประกวดส้มตำลีลาและการออกกำลังกายรวมพลคนรักสุขภาพ การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจากทุกภาคส่วนอาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวนเงิน 300,000 บาทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 13 แห่งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการทุกส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่งและที่สำคัญก็คือภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้อง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวพบปะผู้ที่มาร่วมงานและเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2566 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ห้องครับปรบมือให้นายอำเภอหนองสองห้องหน่อยครับ ครับต้องขออนุญาตเรียนท่านนายอำเภอหนองสองห้องพร้อมคุณนายนะครับท่านมลดีชัยกิจนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้อง และขออนุญาตเรียนท่านดร.วรรณิวัฒน์สมบูรณ์ท่านสส จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับท่านดร.รัตนาพรสมบูรณ์ท่านสวขอนแก่นของเรานะครับ และก็ท่านพันตำรวจเอกธีทัศน์พงษ์สุวรรณครับท่านผู้กำกับ และก็ขออนุญาตเรียนท่าน หัวหน้าส่วนราชการของ อำเภอหนองสองห้องทุกท่านนะครับท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ นะครับ และก็พี่น้องชาว อำเภอหนองสองห้องทุกท่านนะครับ วันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดมาพร้อมกับ ด้านขวามือของผมท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านราตรีเสาโกศลครับ นามสกุลเดียวกับรองผู้ว่านี่แหละ อีกท่านหนึ่งท่านพัฒนาการจังหวัดครับท่านพนมสิงห์สายครับ วันนี้ก็มาร่วมกับพี่น้องชาวหนองสองห้องนะครับต้องขอแสดงความ ชื่นชมท่าน นายอำเภอพร้อม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ได้จัดงานบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดี อำเภอหนองสองห้องครั้งที่8ในครั้งนี้ขึ้นมา เห็นแล้ว ชื่นชมนะครับโดยเฉพาะนางรำสวยมากนะครับ เพลงรำทั้ง4เพลงผมคุ้นๆยังไงไม่รู้นะครับ แต่ก็สวยฟังเมื่อไหร่ก็สวยงามดูเมื่อไหร่ก็สวยงามนะครับต้องขอแสดงความชื่นชม และก็เป็นประเพณีอันดีงามของ พวกเราโดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคอีสานชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบุญ กุ้มข้าวใหญ่หรือบุญคูณลานเป็นประเพณีที่ เราจัดกันหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับนำข้าวมารวมกันจะต้องมีพิธีสวดมนต์ขอพรรวมทั้ง ทำพิธีที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้เราได้มีความอุดมสมบูรณ์จะได้เก็บเกี่ยวจะได้ปลูกพืชปลูกข้าวต่อไปในปีต่อไปนะครับเป็นประเพณีที่เราสืบต่อกันมานานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่8แล้วของหนองสองห้องต้องขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าท่านยืนมานานแล้วนะครับก็ไม่กล่าวอะไรมากแล้วกันก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้ทั้ง3วันนะครับ27 28 29ตรงสำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอให้การจัดงานครั้งนี้อย่าได้มี อันตรายใดๆเกิดขึ้นจากการจัดงานขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่าน จงประสบความ สำเร็จในทุกๆเรื่องขอให้ทุกท่านมีแต่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานท่านไหนที่ประกอบธุรกิจ ประกอบสัมมาอาชีพก็ขอให้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองขอให้รวยรวยรวยทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
เออ เออ มันยังไม่
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะครับท่านพันเทพเสาโกศลท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยท่านราตรีเสาโกศลท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับเรียกว่าพิธีเปิดงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี 2566 ของเราในครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรตินะครับเป็นทางการนะครับณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับได้เดินเยี่ยมชมและให้กำลังใจนะครับกิจกรรมในซุ้มต่างๆของ 12 อบท 1 เทศบาลนะครับซึ่งเกิดจากความตั้งใจความร่วมไม้ร่วมมือความสมัครสมานสามัคคีจากทั้งท้องถิ่นท้องที่นะครับพ่อค้าคหบดีประชาชนชาวอำ